ครับก็ เรามาคุยกันนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เกี่ยวกับตัว MetaTrader 5 นะครับ MQL5 นั่นเองก็ มีคนถามมาเยอะนะครับ เกี่ยวกับว่าอยากจะให้ผมสอนเขียนนะครับ เกี่ยวกับการทำระบบ Auto Trade หุ้น ซึ่งผมเข้าใจนะครับว่า หลาย ๆ ท่านก็คงได้ข่าวมานะครับ อาจจะได้จาก Marketing หรืออะไรอย่างนี้ว่าคนที่มีพอร์ตระดับล้านขึ้นไปนะครับ จะได้ใช้ตัว MetaTrader ซึ่งมันจะทำให้เราได้เปรียบอากงอาม่านะครับ ที่อยู่ในตลาดนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ต้องนั่งเฝ้าจอ เราสามารถเข้าเงื่อนไขได้เร็วที่สุดเป็นหลัก millisec ซึ่งจะทำให้เราชนะ คนที่เทรด technical ด้วยกันนะครับ เพราะว่าเราเข้าก่อนเขาในกรณีที่เราใช้เงื่อนไขการเข้าเดียวกัน เราจะเข้าก่อนออกก่อน เราชนะแน่นอน ถ้าวิธีคิดเรามันถูกนะครับ แต่ถ้าวิธีคิดผิดเราก็จะเจ็บหนักกว่า โอเค แต่เราไม่พูดถึง วิธีเทรดนะครับ ซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับ ว่าใครจะเทรดด้วยวิธีไหน แต่เรามามองกันที่โปรแกรมมากกว่านะครับว่า จากที่ผมเคย สอนเขียนตัว MetaTrader 4 ไปเนี่ย ผมใช้ Forex เป็นหลักนะครับ แล้วก็ตัว TFEX เนี่ยผมไม่ได้เอามาใช้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่าของ Top Trade เองก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องว่า มันก็ยังไม่ได้ Final นะครับ ซึ่งหลายๆคนไป test ดูค่าคอมก็แพงมหาศาลเลยทีเดียว โอเค งั้น เรามาพูดถึง Apple Wealth กับ ตัว Maybank บ้างดีกว่า Maybank นี่ก็บอกว่าจะทำ MetaTrader 5 แต่ก็เงียบไปเลยนะครับ ผมไปเช็คดูในเว็บก็ยังไม่มีอะไรอัปเดต คือ ผมเข้าใจว่าคงมาแน่แหละนะครับสำหรับคุณแต่ว่ามันอาจจะต้องรอนิดนึง ซึ่ง ไอการที่จะมาจ้างผมสอนทั้งที่มันไม่มีโปรแกรมให้ผม test เนี่ย ผมไม่รู้จะสอนยังไงจริงๆนะ ผมเข้าใจว่าหลาย ๆ ท่านก็คงอยากจะหาข้อมูลไว้นะครับ เพราะว่าอาจจะมี marketing มาบอกหรือใครมาชวนนะครับ ว่าถ้าสมมติว่าพอร์ตคุณมีเงินถึงประมาณหลักล้านน่ะก็สามารถที่จะใช้ตัวโปรแกรมมาช่วยเทรดได้ ซึ่งทำให้คุณประหยัดเวลาอันมีค่านะครับ ไม่ต้องมานั่งเฝ้า แล้วก็โปรแกรมมันก็จะเร็วกว่าคุณแน่นอนนะ สมมุติว่าเกิดปัญหาคุณไม่สบายปวดหัวตัวร้อนอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะสามารถ บริหารจัดการพอร์ตของมันไปเองได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับว่าเนื่องจากมันไม่มี เซิร์ฟเวอร์ของจริง ไม่มีตัวอย่างจริงๆ demo ล้วนๆนะครับ แล้วก็ตัวอย่างในการศึกษาการส่งคำสั่งจริงว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นนั้นผมก็ไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ตัวอย่างลูกค้าที่เคยมาเทรดกับผมเหมือนกับ Forex เนี่ยซึ่งผมเขียนมาให้ 5 ปีแล้วเนี่ย มันจะมีปัญหาเยอะแยะเลยที่ผมแก้ไปหมดแล้ว แล้วผมก็เอามาสอนในคลาสนะครับ ในตัววิดีโอที่ผมขายอยู่นะครับ หรือก็ปีนี้ก็จะจัดสอนอีกนะครับ ขึ้นอยู่กับว่า คือเข้าใจว่ามีคนอยากจะเรียนแต่ว่าจะซื้อวิดีโอกันไปทั้งหมดแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่ายังมีคนอยากเรียนสดอีกหรือเปล่านะครับสำหรับตัว Forex ก็แต่สำหรับหุ้นเนี่ยผม คงยังไม่สอนในเร็วๆนี้นะผมคิดว่าอย่างน้อยๆก็คงจะ ไม่ใช่ในปีนี้เพราะว่าผมมองว่า ผมคงต้องเก็บประสบการณ์ในถ้าคือมีจริงๆก็อาจจะเป็นลูกค้าเขาเข้ามาให้ผมช่วยดูให้อะไรอย่างนี้นะครับสำหรับ ตัว MetaTrader 5 ซึ่ง ผมก็คงจะต้องศึกษาไปกับเขาอะนะครับศึกษาไปกับคนที่จะใช้ด้วยกันเนื่องจากว่า มันใหม่มากนะคือมันไม่คือถ้าต่างประเทศนี่มันเก่าแล้วครับ แต่ว่าถ้าในประเทศนี่มันใหม่มากซึ่งเราไม่รู้ว่าไอตัวโบรกที่เขา implement ระบบเขาทำดีแค่ไหนมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ถ้าเราลองยกตัวอย่างก็เทียบกับ Exness ก็ได้นะครับเป็นโบรก Forex ที่กดไปแล้วเทรด busy รัวๆนะครับก็เราก็ไม่รู้ว่า Apple Wealth จะทำได้เหมือน Exness อาจจะกดไปแล้วเจอเทรด busy เทรดไม่เข้าอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดปัญหาแบบนั้นหรือเปล่า ซึ่งมันก็มีความเสี่ยงมากมายนะครับฉะนั้นถ้าผมสอนไปแล้วมันเอาไปใช้จริงพอมันใช้จริงไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่มีอะไรให้ใช้ก็มีแค่ demo มานั่ง test ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าพอมันใช้จริงมันจะเหมือน demo เป๊ะหรือเปล่าหรือเขาอาจจะต้องมีการปรับปรุงอะไรอีก ฉะนั้นในการที่เราจะไปเขียนโค้ดหรือ backtest หรือประเมินผลหรืออะไรอย่างเงี้ยมันทำได้แต่ว่ามันเป็นการทำที่ค่อนข้างคร่าวๆนะซึ่ง ผมก็ไม่มั่นใจพอที่จะมาสอนคนอื่นเหมือนกันแล้วก็ตัว MetaTrader 5เนี่ยผมเขียนใน Forex ผมก็เขียนมาไม่กี่โปรเจกต์นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่คนไทยเขาไม่ค่อยเล่นกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นการใช้การเปิดแบบ position นะครับซึ่งมันเปิด buy sell พร้อมกันไม่ได้ทำให้หลายๆระบบมันใช้วิธีนี้เข้าไม่ได้นะครับก็เลย ความนิยมในเมืองไทยก็ค่อนข้างจะน้อยนะครับ ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ทุกคนที่ถามมาผมก็ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรตินะครับที่อยากจะมาเรียนอยากจะฝากตัวเป็นศิษย์กับผมซึ่งผมก็ยินดีครับซึ่งในอนาคตถ้าผมได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในวงการนี้แล้วก็ อยู่นานพอนะครับสำหรับในการทำ auto trade หุ้นเนี่ยอยู่นานพอที่ผมคิดว่าผมจะสอนคนอื่นได้นะครับสามารถจะตอบคำถามให้เขาเข้าใจได้ให้เขาเขียนโปรแกรมได้ในระดับหนึ่งผมถึงจะกล้าเปิดคอร์สนะครับเหมือน Forex ผมคงไม่กล้าเปิดสอนทั้งที่ผมก็ยังไม่ค่อยรู้อะไรนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่สนใจแล้วก็ให้เกียรตินะครับ เมลเข้ามาถามหรือว่า inbox เข้ามาถามมากมายเลยนะครับเกี่ยวกับตัว การทำ auto trade หุ้น ก็ หวังว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์นะครับยังไงก็ใครสนใจคงจะต้องศึกษาเองไปก่อนแล้วหวังว่าโอกาสหน้านะครับถ้า ข้อมูลทุกอย่างพร้อมเหตุเรื่องผมมีประสบการณ์พอเนี่ยยังไงก็จะ ประกาศใน Facebook อีกทีละกันนะครับสำหรับ ว่าจะอัปเดตยังไงขอบคุณครับ